ตอนนี้เราก็ นั่งรถถอยหลัง ครับ ตอนนี้เราก็นั่งรถถอยหลังทำไมถึงนั่งรถถอยหลังอะไรเพราะว่าผมอยู่ข้างหลังรถกอล์ฟไงล่ะครับผมตอนนี้นะครับ รถกอล์ฟก็จะพาผมไป นี่คือถนนที่มาถึง Magic Mountain นะครับก็ดูสิครับมาไม่ยากครับง่ายกว่าม่อนแจ่มเยอะเลยเพราะว่าม่อนแจ่มมันต้องขึ้นเนินปักขิดปักก็ขึ้นไปเยอะแยะตอนนี้ Magic Mountain มาถึงปุ๊บก็ติดถนนเลยนะครับ จะมีจักรยานสีแดง นี่ไงล่ะครับผม นี่คือ สัญญาณจราจรว่าให้ระวังทางโค้งครับมาบังป้ายของเราซะตรงนี้ แล้วจุ๊บนี่คือ Magic Mountain เทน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 ครับ นี่คือทางเข้าครับผม ถูกใจจอร์จจริงๆไปแล้วครับอึ๊บนี่ครับมาครับไม่ยากไปไปไป เกือบ นี่ไง ไปทางนี้ค่ะ คุณผู้หญิงทางนี้ค่ะ นี่คือประตูสวรรค์ ว้าว โอ้โห ดูสิครับ มีหมู่บ้านนะ และแล้วเราก็มาถึงที่พักของเรานะครับ นี่เป็นแบบโซนบ้านพักเปิดประตูเข้ามาพบหนุ่มเกาหลีกำลังทำอะไรอยู่ ซังเฮโยโอเคไหมโอเคโอเค
วิวสวยงามสุดยอด
วิวสวยงาม ฟี
เดี๋ยว
บ
พรุ่งนี้เช้ามันน่าจะสวยมากกว่านี้
ใช่ครับตอนนี้เราก็ต้องเอาเต็นท์ออกไปจาก
ครับ
composition ของเราก่อน เอ๊ะข้างบนนี่คืออะไร ยานอวกาศ ปล่อยน้ำมาจากผมเปิดห้องเข้ามาปิ้งปองแอบดูห้องส้วมเราต้องมาดูส้วมก่อนครับและที่อาบน้ำก่อนนะครับอย่างอื่นเราค่อยดูทีหลังฟึบ คุณพ่อครับช่วยบรรยายหน่อยครับมีอะไรบ้างนะครับ
ตรงนี้เราก็จะมี ผ้าขนหนูนะครับไว้สำหรับ
ครับผม
อาบน้ำในอ่างแบบน
และมี bubble bath
ี้ คุณดูก่อนอ่างอาบน้ำ
ดูอยู่
ในห้องนอน
ครับผม
ที่แสนสวยงาม
พร้อมกับวิว
พร้อมกับวิวที่
ลงโกลงโก
อลังการ
ครับผมคำเมืองก็เรียกว่าคำเมืองวรคำเรียกว่า
ครับ ถ้าเกิดว่าคุณอาบน้ำตรงนี้แล้วมีใครส่องมาจากหมู่บ้านนู้นก็จะเห็นแน่นอน
ครับ เห็นอะไรครับ
เห็นคุณป่วยเลย
ครับ
อยากกินหมูกระทะ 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 ฉันแค่นี้ค่ะ มื้อเย็น หมูกระทะใต้แสงเทียนกับวิวภูเขา <laughs> สุดยอดเลย
จบไปแล้วครับ
โอ้ช่างน่าอิจฉาจริงๆ กินเบียร์กับบรรยากาศแบบนี้ กับหมูกระทะ กับคนที่เรา รัก
นี่แหละเหรอคนที่เรารัก
ถูกต้องครับ
แม่
สุดยอด
สดชื่นเหมือนยืนอยู่บนยอดเขา
Yeah.
ยาฮู ไม่ต้องตกใจครับ นี่คือ ผมเอง <laughs> ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
ตีครับ
อันนี้ตี 5กว่าแล้วครับ
ใช่ครับเกือบ6 โมงแล้วมั้ง
โอ้
ขอดูกันนะ
ครับผมดูเวลาให้ผมหน่อยครับ ตอนนี้ตอน
5:57 นาที
ตี 5:57 นาที ผมก็พาทุกท่าน มานั่งชม เขาเรียกอะไรครับ ทะเลหมอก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 